เราอยู่ที่เมืองมัตสึสกะประเทศญี่ปุ่นนะครับโด่งดังมานานมากแล้วในเรื่องของเนื้องัวที่มีไขมันแทรกถือว่าเป็นราชินีแห่งวากิวเลยก็ว่าได้วัวฟาร์มนี้เนี่ยสูงสุดราคาเท่าไหร่
ครับ ต่อตัวประมาณ3 ล้านกว่าเยนครับ
อันนี้คืองัวแบบธรรมดานะแล้วถ้างัวที่ชนะการประกวดเลยเนี่ยตัวละเท่าไหร่
50 ล้านเยน
ตัวละ10 กว่าล้านบาทนะเดี๋ยวเราจะมาซัดกันเลยกับเจ้าตัวท็อปของวากิวราคาไปถึงกิโลละ 80,000 เยน 20,000 กว่าบาท
ครับ
หอมหอมไหมหอมเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ
หอมครับ
นุ่มจริงๆละลายในปาก สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับวันนี้ผมอยู่กับโอนะครับเพื่อนผมคนญี่ปุ่นนะฮะเราอยู่ที่เมืองมัตสึสกะหรือคนญี่ปุ่นเรียกว่า
สวัสดีครับ มัตจากะครับ
มัตสกะอยู่ในจังหวัดมิเอะประเทศญี่ปุ่นนะครับคนที่รู้จักมัตสึสกะเนี่ยผมว่าหลายคนก็ต้องรู้จักเนื้องัวหรือเนื้อโคนั่นเองที่เป็นวากิวที่มีไขมันแทรกเป็นลายหินอ่อนมันวาวแวบๆมีตั้งแต่ A4 A5 เนี่ยที่เขาโด่งดังมานานแล้วนะเป็น100 ปีนะครับฟาร์มนี้ชื่อว่าฟาร์มอะไรฮะ
ฟาร์มทาเกอุจิครับ
ทาเกวจิฟาร์มนี้เนี่ยมีงัวสายพันธุ์วากิวเป็นงัวสีดำเนี่ยถึง400ตัวนะครับต้องบอกก่อนนะครับคำว่าวาแปลว่า
ญี่ปุ่นครับ
กิวแปลว่า
งัวครับผม
รวมกันแล้วเป็นวัวญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วเขาจะนับว่าเป็นวากิวเนี่ยมีแค่4สายพันธุ์เท่านั้นไม่ได้หมายความว่างัวในประเทศญี่ปุ่นทั้งหมดจะเป็นวากิวนะมีแค่4สายพันธุ์เท่านั้นนะครับที่เขาถือว่าเป็นงัววากิวของประเทศญี่ปุ่นก็คือ1สายพันธุ์ Japan Black แบบนี้ก็คืองัวพันธุ์สีดำนะครับซึ่ง 90% เนี่ยที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยในทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้พันธุ์นี้ซึ่งถือว่าเป็นพันธุ์ที่มีส่วนของไขมันแทรกในเนื้อเยอะที่สุดพันธุ์ต่อมาที่เขานับกันเป็นวากิวก็คือ Japan Brown หรือคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่างัวแดง
ครับงัวแดง
นะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นงัวที่มีเขากับไม่มีเขานะฮะเขาจะถือว่าเป็นงัว4สายพันธุ์นี้จะมีไขมันแทรกเขาถึงจะเรียกว่าเป็นวากิวงัวพื้นเมืองอันอื่นเนี่ยไม่ได้นับว่าเป็นวากิวนะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อน
ครับ
แล้วที่สำคัญมัตสึสกะเนี่ยโด่งดังมานานมากแล้วในเรื่องของเนื้องัวที่มีไขมันแทรกถือว่าเป็นราชินีแห่งวากิวเลยก็ว่าได้แต่ราชาแห่งวากิวเขาก็บอกว่าเป็นโกเบ
ครับผม
อันนี้เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงเพราะวันนี้เราอยู่ที่มัตสึสกะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้พูดคุยกับลูกชายเจ้าของฟาร์ม
ครับ
ซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นการควบคุมโรคนะครับเราก็ยืนถ่ายอยู่ข้างหน้าแต่เราก็ได้สอบถามเขานะครับว่าตำนานของงัวมัตสึสกะเนี่ยที่เขามีอยู่ในเมืองนี้มีอะไรบ้าง ก็ได้มานะฮะเป็นการอัปเดตแล้วกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในปี 2566 เนี่ยคนที่เลี้ยงงัวเนี่ยในเมืองมัตสึสกะเนี่ยมีไม่ถึง100ฟาร์ม
ครับ
ที่เป็นฟาร์มอุตสาหกรรมแบบนี้นะครับแล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมคนที่เลี้ยงที่เนี่ยเขาเลี้ยงจริงๆเขาเลี้ยงอย่างเดียวเชือดก็จะมีคนมา
ครับไม่มารับไปเชือด
รับไปเชือดก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง
อีกประเภทหนึ่งอีกนั่นนะ
ส่วนคนไปขายก็อีกกลุ่มหนึ่งคนเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงอย่างเดียวเลยเขาไม่สนใจอย่างอื่นเลย
ครับ ครับผม
แล้วผมก็ถามเขาว่าการเลี้ยงที่นี่เนี่ยเขาใช้อะไรเลี้ยงเขาก็บอกว่าใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในเมืองนี่แหละก็จะมีข้าวโพดมีข้าวถั่วเหลืองแล้วก็มีอีกหลายอย่างแล้วก็ถามไปอีกเปิดเพลงให้ฟังจริงไหมจริง
จริงครับ
เปิดทุกวันเปิดเพลงให้งัวฟังทุกวันแล้วอะไรรู้ไหมครับที่ผมรู้มาเขาพยายามให้งัวเขาเนี่ยขยับตัวน้อยที่สุดเพื่อที่มันจะได้มีไขมันแทรกจะได้ไม่ต้องเกิดกล้ามเนื้อและที่เข้าลึกเข้าไปอีกคือเฉพาะงัวตัวเมียเท่านั้นนะครับที่เขาจะไปทำเนื้อมัตสึสกะหรือเนื้อมาวากิวที่เราได้กินกันในเกรด A4 A5 เนี่ยที่นี่เนี่ยเขาเลี้ยงงัวเนี่ยได้เกรด A5 เนี่ยเกือบ
90%
90% ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากและการควบคุมที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบด้วยอากาศด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดูเงียบสงบนะคะอากาศที่นี่เย็นนะเขาบอกว่าเลี้ยงงัวในที่เย็นเนี่ยทำให้งัวโตเร็ว
ครับ
งัวที่นี่นะครับเป็นงัวตัวเมียเท่านั้นอายุที่ขุนเนี่ยก็อยู่ประมาณ3ปี
ครับ
ที่เขาขุนน้ำหนักต้อง700กิโลขึ้นไปแล้วผมก็ถามเขาไปอีกงัวที่เนี่ยกินเบียร์จริงไหมเขาตอบว่า
ขึ้นไป เบียร์มันราคาขึ้นเปลี่ยนเป็นสุราอื่น
เป็นอะไรฮะ
สาเกกับโชจูครับ
งัวทุกวันนี้งัวมัตสึสกะทุกวันนี้นะฮะกินสาเกกับโชจูแล้วนะฮะทันสมัยไหม
ครับเอาด้วย
แต่ผมก็ถามเข้าไปอีกว่าแล้วเขานวดเนื้อเนี่ยนวดตัวมันเนี่ยจริงไหมเขาบอกจริง
จริงครับ
บางตัวนะเพราะว่าถ้ามี400ตัวเขานวดคงไม่ไหวบางตัวที่เขาจะเอาไปแข่งขันหรือจะเอาไปประกวดหรือจะเอาไปอะไรอ่ะเขาเรียกว่าตัวเนี้ยเค้นเลยว่าฉันจะขายได้ราคา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วัวฟาร์มนี้เนี่ยสูงสุดราคาเท่าไหร่
ต่อตัวประมาณ3 ล้านกว่าเยนครับ
อันนี้คืองัวแบบธรรมดานะ
ครับผม
นี่เขาเปิดเพลงแล้วนี่เปิดเพลงแล้วนี่ผมได้ยินเพลงแล้วนะ แล้วถ้างัวที่ชนะการประกวดเลยเนี่ยตัวละเท่าไหร่
26 ล้านกว่าเยน
ถึง
50 ล้านเยน
ตัวละ10 กว่าล้านบาทนะถ้างัวที่ประกวดชนะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เนื้องัววากิวเนี่ยในระดับ A5 เนี่ยที่เขาภูมิใจว่าเป็นงัวของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีราคาสูงเกษตรกรที่นี่นี่รวยไหม
รวยครับ
นั่งรถเบนซ์เหมือนกันไหม
นั่งรถเบนซ์ครับ
โอ้โหแล้วทำไมเขาไม่นั่งโตโยต้า
<chuckles> รวยครับ
<laughs> รวยจัด
<chuckles> รวยจัด
คือปศุสัตว์และเกษตรกรที่นี่นี่ต้องบอกว่ารัฐบาลสนับสนุน
สนับสนุนครับ
ข้าวเองเนี่ยรัฐบาลเขาก็ประกันราคา
ครับ
แล้วก็ซื้อเข้าไปแล้วก็ไปขายต่อ
ใช่
งัวเองเนี่ยเขาก็จะมีคนเขาเรียกว่ามีสหกรณ์ตรงกลาง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะในเมืองแต่ละเมืองซึ่งเขาจะไม่ข้ามเมืองกันด้วยนะ
ใช่ ไม่ข้ามครับ
ไม่ข้ามนะก็คือเมืองมัตสึสกะก็จะขายในเมืองเนี่ยจังหวัดมิเอะเนี่ยก็จะขายอยู่ในนี้นะครับของโกเบเขาจะขายในโกเบ
ครับ
ของ คาโคชิมะก็จะขายที่คาโคชิมะมิยาซากิก็จะขายที่มิยาซากิ
ครับ ครับ
เขาก็จะไม่ข้ามกันไปข้ามกันมาเพราะฉะนั้นการที่จะกินงัวแต่ละชนิดงัวแต่ละสายพันธุ์งัวแต่ละเมืองเนี่ยก็ต้องมาที่เมืองนี้
ใช่ครับ ใช่ครับซื้อตรง
มัตสึสกะซึ่งเป็นราชินีแห่งเนื้อเล่ามาแล้วก็ พูดแล้วก็ คือผมมีความผมรู้สึกดีใจมากนะที่ได้มาเห็นของจริงอ่ะที่เขาเลี้ยงกันจริงๆแล้วก็งัวนี่เขาตัวใหญ่มากนะแต่เนี่ยเห็นเขาเปิดเพลงให้งัวฟังแล้วเราก็รู้สึกดีดีและอากาศที่นี่ก็เย็นเย็นวันนี้มีความสุขมากเลยได้มากินเนื้องัวที่มัตสกะ
มัตสึกะ
ไปเราไปแดกกันเลย A5 เลยดีกว่าเดี๋ยว A4 A3 เนี่ยไว้ก่อนวันนี้มาซัด A5 มัตสึสกะเลย จากที่ฟาร์มเมื่อสักครู่นี้ครับก็มาสู่ที่ร้านที่เป็นของฟาร์มเขาเหมือนกัน
วากาตาเกะ
ชื่อเดียวกันและนี่ก็เป็นลูกชายเขาอีกคนหนึ่ง
ครับ ใช่ครับผม
ที่เป็นเจ้าของร้านขายเนื้อสดที่นี่
ครับผม
ถามเขาว่าเนื้อสดที่นี่ผมเห็นราคาแล้วผมก็แอบทึ่งนิดหน่อยมีราคาสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่
ครับ
35,000 เยน
ครับ
ต่อ 1 กิโลกรัม
ครับ
แปลเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 8,900 บาท
ครับ
ทำไมราคามันสูงมากขนาดนี้
เขาบอกแต่ละพื้นที่มันจะมีเนื้อ high brand นะฮะยกตัวอย่างโกเบก็โกเบ beef นะฮะคนไทยรู้จักดีส่วนจังหวัดนี้เนื้อแบรนด์สูงสุดกับมัสกะใช่ไหมฮะส่วน ราคาที่สูงสุดเนี่ยเป็นสันในพิเศษเขาเรียกชาโตบุเรียน
แต่ถ้าเป็นเนื้อที่อีกเกรดหนึ่งอ่ะก็อยู่ประมาณ 25,000 เยน
ครับ
ก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท
ครับ
มันต่างกันด้วยไขมันอย่างเดียวหรือเปล่า
ไขมันก็ใช่แล้วก็ความสวยงามอะครับ
ความสวยงาม
ครับ
เนื้อมัตสึสกะจุดเด่นของฟาร์มเขาเนี่ยมันคืออะไร
出して言うととろーっと溶ける感じ。
แล้วมันจะละลายในปากครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วไขมันของเนื้อวากิวเนี่ยมันจะเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวด้วยนะครับแล้วก็ที่มันแตกต่างกับที่อื่นคือมันจะมีความเป็นไขมันแทรกเนี่ยแล้วก็กรดไขมันดีเนี่ยมากกว่างัวสายพันธุ์อื่นๆถึง 30% เลยนะ
ครับ
แล้วถามเขาว่าแต่ละส่วนของงัวเนี่ยกับอาหารแต่ละประเภทเนี่ยอะไรที่มันเหมาะสมที่สุด
เนื้อซาโลอินสันนอกเอาไปทำชาบูชาบูกับสุกิยากิเอาไปหั่นบางแล้วอร่อย
สันนอก
ครับ
ทำชาบูกับสุกี้ยากิเอาไปหั่นบางๆสไลด์บางๆจะอร่อย
ครับ ครับ ครับ
はい、天丼の
แล้ว แต่ความชอบนะฮะแต่เขาบอกพวกสันในเอาไปทำสเต็กนะ เนื้อย่าง แต่คนชอบทานมันๆก็อีกส่วนหนึ่งคนชอบแบบไม่ทอดมันก็ไม่ทานมันๆก็อีกส่วนหนึ่งแล้วแต่ความชอบของลูกค้าครับ
แล้วถ้าไปทำพวกยากินิคุล่ะที่เป็นเนื้อบางๆคนใช้ส่วนไหน
ครับบอกว่าแนะนำนะครับส่วนนอกสันนอกเพราะไขมันมันหวานเอาไปทำยากินิกุน่าจะอร่อย
แล้วราคาที่มันเคยสูงที่สุดเลยเนี่ยมันเคยมีราคาสูงกว่านี้ไหม 35,000 เยนเนี่ย
เคยเห็นชาโตบเรียน
はい、シャトーブリアン。
ชาโตบเรียนสันในพิเศษนะฮะได้เห็นแบบแพงสุดโลละประมาณ 60,000 เยนถึง 80,000 เยน
โอ้ 60,000 เยนถึง 80,000 เยน
ลูก
ก็เกือบ 30,000 บาทต่อกิโล โอ้วันนี้ขอบคุณเขามากนะครับอาริกาโตโกไซมา
あ、いい、ありがとうございます。
อาริกาโต โอ้ไปคราวนี้เราก็ต้องไปพิสูจน์กันหน่อยแล้วสันในพิเศษเป็นยังไงกับมัตสึสกะ เอาละนะเราก็เข้ามาอยู่ที่ร้านที่อยู่ในวีซอน
ครับ
ชื่อว่าร้านอะไรฮะ
ร้านเรียวกินโกโชมากิบะ
อันนี้เขาเป็นร้านที่ขายเนื้อ
ครับ
โดยเฉพาะเลยนะครับก็เป็นเชฟที่เขามีฝีมือในการย่างเนื้อนะส่วนเตาที่เขาใช้วันนี้นะครับเป็นเตาบาเซโลคอตเทนนะครับก็คือเตาที่มันยกสูงอ่ะเป็นเตาเหล็กซึ่งอันนี้เป็นเตาที่ทางยุโรปเขานิยมกันในการที่ไปทำบาร์บีคิวกลางแจ้งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับญี่ปุ่นนะที่ใช้เตาแบบนี้
ครับ
ที่ร้านนี้เขาก็ใช้เนื้อมัตสึสกะ
ครับผม
ของเมืองนี้เช่นกันนะครับเพราะอยู่ในจังหวัดมิเอะประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะได้กินในสไตล์สเต็กอย่างเนื้อที่อยู่บนเตาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อที่เขาใช้ฟืนย่างก็เป็นส่วนสันในเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นเกรด
ชาโตบุเรียนครับ
ชาโตบุเรียนสันในพิเศษถ้าเป็นภาษาฝรั่งเรียก tenderloin แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาอาจจะมีชื่อเรียกของเขาในแต่ละสัดส่วนก็ไม่เหมือนกันอาร์เจนตินาก็จะเรียกอีกแบบหนึ่งซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีสมาคมแบ่งเกรดเนื้อเลยนะฮะเขาก็จะแบ่งเป็น2แบบแบบที่1ก็คือจะเป็นเรื่องของจำนวนผลผลิตก็จะแบ่งเป็น
ครับผม ครับ
A อย่างที่เรารู้กันนะครับเกรด A เนี่ยก็คือจำนวนที่เนื้องัวทั้งตัวเนี่ยที่สามารถกินได้ก็คือผลผลิตเนี่ยเกิน 72% ก็จะเรียกเป็นเกรด A แล้วถ้าเป็นเกรด A แล้วก็มาดูกันที่คุณภาพอีกทีคุณภาพเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก5ระดับก็คือ 1 2 3 4 5 ดีที่สุดก็คือ 5 เพราะฉะนั้นเวลารวมกันมันก็จะเป็น A5 แต่ถ้าลายเนื้อหรือว่าเกรดของไขมันมันต่ำเขาก็จะเป็น A1 แล้วก็ไล่ไป A2 A3 A4 A5 วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้ลองกินเจ้าเนื้อสันใน
ครับ
ทั้ง2ชิ้นเลย
ครับ
ชิ้นที่1ก็คือเกรดที่เป็นแบบธรรมดาทั่วไปก็กิโลหนึ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ
ครับที่
6,000 บาทกับเกรดที่มันเป็นชาโต้
โตชาโตบุเรียน
บุเรียนเนี่ยก็ 8,000 กว่าบาทคือต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนี่ก็ราคาที่คนญี่ปุ่นซื้อกินนะไม่ใช่ราคาที่ต่างชาติซื้อกินนะคือที่นี่เขาสนับสนุนเกษตรกรเพื่อให้เกษตรกร รวย ขับรถเบนซ์ใช่ไหม
ครับบางคน
<laughs> แล้วโอนี่ขับรถอะไร
ขับรถเล็กๆนี่
เฮ้ยไม่ใช่หรอกแต่เจ้ามัตสึสกะเนี่ยงัวของเมืองนี้เนี่ยต้องเรียกว่าดังมานานมาก
ครับ
ดังมานานมากและที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีไหมที่แบบว่าที่ฉีดไขมันเข้าไปอ่ะมีไหม
มาสมัย20 ปีก่อนน่าจะมีแต่ แบบเป็นคดีอาญาได้ครับ
ติดคุกเลย
ติดคุกโดนปรับแล้วเสียชื่อ
เรื่องใหญ่
โดนฟ้องโดนอันตี้เยอะมากครับสมัยนี้น่าจะเสี่ยง
ที่ประเทศไทยแต่ก่อนก็เคยมีแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีสองอย่างที่มันเป็นการเมืองก็ว่าได้ก็คือเนื้องัวกับปลาไหล
ครับ ครับวงการเรื่องอาหารเนี่ยเนื้อนี่ขึ้นชื่อเลยการเมืองเยอะมากครับ
เยอะมากเมืองไทยก็เยอะ
จริงเหรอฮะ
ไม่ใช่น้อย
เออ
แต่เมืองไทยแค่ไม่มีการเมืองเรื่องปลาไหล
<laughs>
ถ้ามีการเมืองเรื่องปลาไหลเดี๋ยวกูจะจับไปต้มเปรตให้หมดเลย จะได้แดกก็ยังถามเขาสิ
すいません。あ
<laughs>
とどれくらいでできますかと。
เอามึงก็เดี๋ยวกูถามเล่นๆมึงก็เอามึงก็แปลตรงเลย
あ、ครับ
โอ้ยเอามาแล้วเชฟมาแล้วเดี๋ยวกูด่ากูล้อเล่นนะครับบอกเขาล้อเล่น
เลี่ยงก่อนเลี่ยงก่อน ครับ เราเนื้อชาซุปชาบูของมัสเนื้อมัสกะ
はい。はい。で、花を外して、紙を外して、
นี่เหรอ
นี่เป็นดอกไม้นะฮะแล้วก็ถอด
はい。スプーンを持ちますね。はい。
นี่เป็นซุปเนื้อ
เนื้อชาบูครับ
มัสกะนะฮะอันนี้เป็นจานแรกของที่ร้านนะครับ โอ้ข้างในเป็นอะไรวะอันนี้เป็นอะไรเนี่ยหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
กับแครอทนะครับเป็นซุป ต้องบอกก่อนนะว่าเนื้อ วากิวเนี่ย ไขมัน มันเป็นขึ้นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ามันละลายในปาก
ครับ
นุ่มมากนุ่มมากอันนี้ก็เสิร์ฟแบบเนื้อบางนะ
ใช่ครับเอากระดูกเนื้อไปต้มเป็นซุปด้วย
ไขมันนี่แตกซ่านอยู่ในกระพุ้งแก้มเลยอันนี้เป็นจุดเด่นของวากิวเลย
ครับ
นะฮะ เอาละครับมาแล้ว
ありがとうございます
อันนี้ก็เป็นเนื้อสันในของมิเอะ
ครับทั่วไปครับ
นะครับ ทั่วไปเป็นงัวตัวเมีย
ครับผม
แต่ก็ไม่เรียกว่ามัตสึสกะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ผ่านการคลอดลูกแล้วก็เรียกว่าเป็นงัวแม่ยายหรือเปล่าไม่รู้
ครับประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเป็นมัตสึสกะ
ครับ
เพราะว่าถ้าจะเป็นมัตสึสกะจริงๆต้องเป็นงัวเพศเมียเท่านั้นแล้วก็ไม่เคยมีลูกถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถึงจะเรียกว่าเป็นงัวถึงแม้จะอยู่ในเมืองเดียวกันก็เถอะอันนี้เราก็ลองกินดูก่อนที่เราจะไปกินเจ้าตัวสุดยอดนั้น อืม อืม มันก็อร่อยแล้วนะสำหรับผมอะแต่อันนี้จะเป็นส่วนที่ความเป็นเนื้อแดงมันเยอะไขมันแทรกมันน้อย ก็ถือว่าเป็นงัวที่ทั่วไปในจังหวัดมิเอะ
ทั่วไปครับ
ก็เป็นสเต็กที่ มีรสชาติปานกลางแล้วกัน ก็ถือว่าการจัดจานเสิร์ฟแล้วก็รสชาติของเนื้อเนี่ย ก็อยู่ในระดับปานกลาง
これは、松阪牛の、英語のお寿司ですね。握り
ซูชิมัสซากะ เนื้อมัสซากะ A5 ครับพี่
คือเนื้อที่เป็นเนื้อ วัวตัวเมีย แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการคลอดลูก
ถูกครับ
เป็น A5 นะครับ เขาใช้ไม้อะไรในการเอาถ่าน
อิเซชิมะบินโจตังครับ คือเป็นถ่านของแบรนด์ของมิเอะครับ ซึ่งคือขึ้นชื่อเสียง
เพราะว่าที่นี่เนื้อดิบกินไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้ครับเพื่อให้ลูกค้าทานไม่ได้ก็ต้อง
ก็จี้จี้ไปหน่อยนึง
ครับนิดหน่อย
เนี่ย A5
いただきます
นุ่ม ก็ทำได้หลายอย่างนะเนื้อ มาแล้วครับกับเจ้าเนื้อมัตสึสกะชาโตบุเรียนกับฟาร์มที่เราไปกินมาเมื่อเช้านี้ ต้องบอกก่อนนะฮะคุณสมบัติของเนื้อวากิวเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 คุณสมบัติที่ทำให้เขานิยมชมชอบกันก็คืออันดับแรกก็คือกลิ่นของมัน อันดับที่2นะครับก็คือสัมผัสของไขมันก็คือละลายในปากนั่นเองนะครับ อันดับ 3 ก็คือรสชาติที่มันหวาน
ครับ
นะก็คือพูดง่ายๆกินทั้งหอม กินทั้งนุ่ม กินทั้งอร่อย นั่นคือคุณสมบัติของวากิวที่ทำให้เป็นที่นิยมกันทั้งโลกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซัดกันเลยกับเจ้าตัวท็อปของวากิว ตัวนี้นะฮะ โอ้โห ราคาไปถึงไกลถึงกิโลละ 80,000 เยน 20,000 กว่าบาท
ครับ
นะครับ ก็ไปแต่ณตอนนี้เนี่ยที่เรามากินอยู่เนี่ยกิโลละประมาณ 8,900 มา หอม หอมไหมหอม
หอมครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะ นุ่มจริงๆละลายในปากมีรสชาติหวาน อันนี้คือ คุณสมบัติเฉพาะ ของ งัว วากิวประเทศญี่ปุ่นเลยแล้ววันนี้ผมได้มานั่งกินอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นกับงัว เมืองมัตสึสกะจังหวัดมิเอะ คราวหน้าพาไปเมืองไหนอ่ะ
คาโกชิมะดีไหมครับ
เอางัวแชมป์เลยเหรอ
ครับผม
สุดค่อยเจ๊แปน ไปแล้วสวัสดีครับ
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตา น้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง